เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆ ปี เพื่อผู้ยากไร้และด้อยโอกาส เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2568 ที่โรงเรียนคลองเตยวิทยา กรุงเทพมหานคร สมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทย นำโดย นายสมชาย เอื้ออมรสุข พร้อมด้วยผู้บริหารสมาคม ร่วมกับโรงพยาบาลบ้านแพ้ว องค์การมหาชนจังหวัดสมุทรสาคร จัดโครงการ คืนแก้วตาสดใส สู่ปวงชนชาวไทย โดยมี พลตำรวจโทจิรพัฒน์ ภูมิจิตร อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 ร่วมให้กำลังใจและความห่วงใย ให้กับผู้สูงอายุที่เข้ารับการตรวจสายตาด้วย ภายในงานมีบริการตรวจรักษาโรคตา ตรวจวัดสายตา ตรวจต้อกระจก และมอบแว่นสายตาให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งจากการตรวจรักษาของทีมแพทย์โรงพยาบาลบ้านแพ้วพบว่าผู้สูงอายุเข้ารับการตรวจมักมีปัญหาเกี่ยวกับโรคต้อกระจก ผู้สูงอายุบางรายไม่สามารถเข้าถึงการรักษา บางรายขาดการรักษาอย่างต่อเนื่อง ทำให้อาการของโรครุนแรงมากยิ่งขึ้น และในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ สมาคมอนุเคราะห์คลองเตย เตรียมนำผู้ป่วยต้อกระจกจำนวน 83 ราย เข้ารับการรักษาผ่าตัด โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ที่โรงพยาบาลบ้านแพ้ว เพื่อสานต่อภารกิจแห่งความเมตตา ให้แสงแห่งชีวิตยังคงส่องสว่างในคลองเตยตลอดไป สำหรับโครงการคืนแก้วตาสดใสสู่ปวงชนชาวไทย จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีแล้ว สามารถทำให้ผู้สูงอายุกลับมามองเห็นได้อย่างชัดเจนนับพันคน สร้างโอกาสการเข้าถึงการรักษาได้อย่างเท่าเทียม